ครับนิมนต์ ดู ต่อนะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อ สักครู่นี้นะครับไอ้ตรงที่วุตเต ขึ้นวานิชเกหิมาครั้นเมื่อคำอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพุทโธว่าพระพุทธเจ้า อุปันโนเสด็จอุบัติแล้วเสด็จ จะใส่มาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วก็ได้อุบัติขึ้นแล้วก็ได้ เสด็จนี่มันเป็นราชาศัพท์ครับ คือเราอาจจะไม่ต้องใส่มาทั้งหมดก็ได้ อิติดังนี้ ตัวสำคัญเนี่ยคือ วานิชเกหิครับตัวเนี้ย ไม่ขึ้นมาไม่ได้นะ ถ้า ไม่ขึ้นมานี่เสียสองแต้มแล้วก็อาจจะเสียคนไปเลยนะครับ คือปกติของประโยควุตเตมีครั้นเมื่อนะครับครั้นเมื่อแล้วก็ อันสำคัญมากครับ ครั้นเมื่อนะครับแล้วก็อันนะครั้นเมื่อคำตรงนี้อันพระพุทธอันพ่อค้าทั้งหลายวุตเต กล่าวแล้วนะฮะ หรือกราบทูลแล้วกล่าวแล้วเขาก็ให้ขอให้เข้าใจว่าเป็นการพูดกัน วัตวา นะครับวัตวา กราบทูลแล้ว อิติว่า วัตวาตรัสแล้วครับเป็นพระราชา ตรัสแล้วอิติว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายมินะขึ้นอาหังมา อาหังอันว่าเราทำนี้ย่อมให้สตะสหัสสังถ้าท่องได้อยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาครับ ซึ่งแสนทีนี้แสนมันไม่รู้ว่าแสนอะไร ก็เลยใส่ ศัพท์เข้ามาให้มันความมันสมบูรณ์ว่าแห่งทรัพย์แต่ไม่มีศัพท์บาลีอย่าไปอุตริขึ้นมาเชียวนะครับ คือไม่ต้องสตาสาสังซึ่งแสนธนสะแห่งทรัพย์ไม่ต้องครับ ไม่มีครับ อย่าไปใส่มาเพียงแค่ใส่มาให้ความให้คำมันสละสลวยเท่านั้นเองคำจริงๆมันก็คือซึ่งแสน แค่นั้นครับ แล้วก็ถ้าคนในสมัยนั้นพูดก็คือรู้เรื่องแล้วว่า แสนแห่งทรัพย์ มันเป็นชื่อของทรัพย์แต่ภาษาไทยกลัวไม่รู้เรื่องก็เติมเข้ามา ก็ใส่มาให้ความมันเต็มไม่ขึ้นมาก็ไม่ผิดขึ้นมาก็ไม่ผิดครับ โวแก่ท่านนะตะวังตะวังตุมเหโวตังตะวังตะวังตุมเหโวตยาตะวยาเตตุมเหโวตุยหังตุมหังตะวะเตตุมหากัง โว นี่ครับตัวนี้แก่ตุมหะท่าน แก่ท่านทั้งหลาย อิติดังนี้ ปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่านะปุจฉิมีอยู่แล้วตรัสถามแล้วอิติว่านี่เหมือนประโยคหน้าเลยครับต้องเป็นตาตานะ อย่าไปตาตา นะครับต้องเป็นตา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 เนี่ยครับ ไหนอะ ตาตานะครับ ดูก่อนพ่อทั้งหลาย ศาสนาโหมีให้แล้วสบายใจอ่านว่าข่าวสาร กินจิอะไรอะไรอะปรังปิแม้อื่นอีกแม้อื่นอีกมันสรรพนามจำได้ไหม ศัพท์เหล่านี้คือยะอัญญะอัญญตระอัญญตมะปะระ อะปะระนี่ครับอะปะระ ปะระอื่น อะปะระอื่นอีก แม้อื่นอีก ซึ่งข่าวสารอะไรอะไรแม้อื่นอีกอิติดังนี้นะครับอิติดังนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพสังเกตดูประโยคอย่างนี้ครับ มันมีลูกน้ำขั้นเนี่ย สำคัญมากครับลูกน้ำอย่างนี้ นั่นแสดงว่าประโยคนี้มันมีแค่สองตัวอย่าไปดูตัวอื่นเพิ่มแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งประโยคแบบนี้มันเลียนแบบประโยคหน้า ถ้าเราเข้าใจว่ามันเลียนแบบประโยคหน้า เลียนแบบ เราจะไม่เขียนอะไรใส่ไปเลยครับ เพราะว่า ยกเว้นไอ้ตัว ที่มันแปลกกัน ก็คืออัตถิจริงๆแล้วคำถามนี้มันต้องการคำตอบนะ ดังนั้นศัพท์ที่ขึ้นมาหมดเลยยังได้เลยครับเนี่ย ยกมาทั้งแผงเลยครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ยกมาทั้งแผงแล้วก็เอามาใส่ คือการเลียนแบบประโยคหน้านั่นเอง นะครับคือการเลียนแบบประโยคหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้จักสังเกตไหนมันอยู่ตรงไหนนี่ขยับไหนหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับถ้าเรารู้จักในรูปแบบของประโยคภาษาบาลีเราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่มันเลียนแบบกันขึ้นมาเนี่ยเต็มเต็มเลยครับเนี่ยเห็นนะแล้วเอกสารช่วยนะ ผมก็โหสุดยอดเหมือนกันนะครับนี่ขีดหมดเลยนะเนี่ยขีดนี่อปรังปิกินจิแล้วโยงลูกศรมาใส่ตรงนี้นะ <laughs> เห็นไหม ถ้าเข้าใจเรื่องสัญลักษณ์นะฮะ เราก็จะเข้าใจขึ้นนี่ใส่ตรงนี้นะก็ใส่มาเต็มๆครับอันนี้ เทวะข้าแต่พระผู้สมมติเทพจริงๆเราไม่ต้องมาดูตรงนี้หรอกครับก็มาดูนี่เลยศาสนากันว่าข่าวสารกินจิอะไรอะไรอปรังปีแม้อื่นอัตถิมีอยู่ แล้วก็จบประโยคไปธรรมบรว่าพระธรรมอุปันโนเกิดขึ้นแล้วอิติดังนี้ จบประโยคไปนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมเท่าที่เวลาวันนี้ก็ไม่ได้ให้ซ้อมแปลอธิบายเสร็จก็คงจะเลิกเลยนะฮะ ราชาว่าพระราชาสุตวาปี สุตวาฟังแล้วฟังก็ต้องฟังอะไรครับไม่ต้อง ไปคิดอะไรมากถ้าฟังเนี่ยคำนี้เลยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรตังปีวจนังซึ่งคำแม้นั้น ตังปีวจนังซึ่งคำแม้นั้น เสร็จแล้ววีตินาเมมาอีกแล้วครับเพิ่งพูดไปหยกหยกมาแล้วมาเป็นครั้งที่สามปรากฏตัวให้เห็นเจอเมื่อไหร่ก็ขึ้นอะไรมาครับ กาลัง กาลังยังการทั้งหลาย กาลังยังการวีตินาเมตวาให้น้อมล่วงไปวิเศษแล้ว วาเร ตัวนี้แปลว่าสิ้นนะครับ คือรูปแบบของวีตินาเมตวาเนี่ย มันจะมารูปแบบนี้เจอที่ไหนมันก็แปลแบบนี้ครับ คือวีตินาเมตวามันจะต้องขึ้นกาลัง ยังไงก็ต้องขึ้นกาลังมาครับและไอ้ตัวหน้าถ้ามันเป็นทุติยพัฒน์ตัวนี้จะแปลว่าสิ้นแปลว่าตลอด นะแปลได้สองคำแปลว่าสิ้นก็ได้แปลว่าตลอดก็ได้ สิ้นวาระทั้งหลายทั้งหลายนะครับแยกศัพท์กันอยู่ตโยสามปุริมะนเยเนวะเนี่ยอย่างนี้ นาเดนเป้ จำได้นะ อย่างนี้เนี่ยอย่าไปงงนะปุริมะนเยนะกับเอวะมันไม่น่างงนะ ปุริมะ ในการก่อนนเยนะคือโดยในปุริมะอันมีในก่อนเอวะนั่นเทียวเนี่ยถ้าเราแยกศัพท์ได้ โอ้ไม่มีปัญหาครับพอมาถึงนี่รูปแบบเดิมมาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมจตุสาวาเรจัดการมันเลยครับหนังสือจะแปลทีหลังก็ช่างเราแปลก่อนเลยครับ แปลก่อนวัจเนแล้วแปลก่อนปเทไอ้ตรงนี้มันไม่มีวัจเนนะ เพราะอะไรเพราะว่าเขาเรียงปเทเอาไว้แล้ว เลขในมีแค่นี้ครับตัวเดียวธัมโมติ และตัวครั้นเมื่อก็คือปเทครับ จตุทาวาเรในวาระที่สี่ปเทครั้นเมื่อบท อิติว่าปเทครั้นเมื่อบทอิติว่าธัมโมอันว่าพระธรรม หาคนกล่าว ธัมโมอันว่าพระธรรมหาคนกล่าวครับคนกล่าวก็คือ ใครครับ วานิชะ เกหิอันพ่อค้าทั้งหลายวุตเต กล่าวแล้ว วานิชเกหิอันพ่อค้าทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้ว เสร็จแล้วอะไรต่อ จบแล้วตอนนี้ประโยควุตเตจบแล้วนะจบแบบง่ายๆนะปเทครั้นเมื่อบทจตุทาวาเรในวาระที่สี่ปเทครั้นเมื่อบทอิติว่าธัมโมอันว่าพระธรรมอิติดังนี้วานิชเกหิอันพ่อค้าทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้ววัตวา ตรัสแล้วอิติว่าอันนี้ก็เป็นประโยคเหมือนเดิมนะ สิ่งที่ไม่ได้คืออิทาปินอกนั้นก็มิอหังอหังอันว่าเราธรรมิ หนังสืออาจจะแปลจักพระราชทานจักพระราชทาน ต้องแล้วครับจะให้ ย่อมให้ได้หมดเลยครับ ย่อมให้จะให้จะพระราชทานขอให้แปลออกว่าให้นะก็โอเคแล้วครับสตาศาสตร์สังแปลเหมือนเดิมกับเมื่อกี้นะซึ่งแสนแห่งทรัพย์โวแก่ท่านทั้งหลาย ตัวนี้แยกศัพท์เป็นอิทะ อิทะปิ แล้วขึ้นนามมา นามมาจากไหน ก็นี่ไงครับ
จอนข้อ ธรรมะธรรมะธรรมะมิธรรมะ มินิวาลุมิอาหาร
อ้าว ธรรมิมันก็ต้องมีอาหังสิครับ อาหังอันป้าเราไงครับ
มิ
มิบอกอาหัง นะ
อืม
มิมันบอกอาหังอยู่แล้วครับเนี่ยธรรมิเนี่ยผมขีดไว้นะเห็นไหม ผมขีดไว้แล้ว ซึ่งแสนแห่งทรัพย์โอแก่ท่านทั้งหลายอิทะปิวงเล็บปะเทเอาไว้ปะเทมาจากไหนปะเทมาจากข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยปะเทตัวเนี้ย มาจากข้างหน้า คือถ้าเราเข้าใจว่าอิทะมันเป็นสัตมีวิภัตติแปลว่าใน ซึ่งตัวนี้มันตายตัวอยู่อย่างนี้ แล้วโยกนามเป็นเอกะก็ได้พหูก็ได้นะครับอิทะนี้ เป็นคนสองวจนะ เข้าได้ทุกที่อัธยาศัยดี วจนะไหนก็ได้เอกะก็ได้พหูก็ได้นะ นั้นจะขึ้นประเทสู่ก็ได้ประเทเฉยๆก็ได้ขอให้ขึ้นประเททำไมจึงให้ทรัพย์100,000อีกรอบสองรอบแรกให้ไปแล้วเพราะได้ยินบทว่าพระธรรมจึงให้ อีก100,000นั้นในเพราะบทประเทก็คือพอพูดว่าพระธรรมเนี่ยบทว่าพระธรรมก็เลยให้100,000นั้นขึ้นประเทมานะครับ ขึ้นประเทมา อิติดังนี้ ปุชี ตรัสถามแล้วอิติว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายนะถามต่ออีกนะแหมคนบอกข่าวก็ไม่บอกทีเดียวนะ ตกทรัพย์พระราชาเนี่ย ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายศาสดานว่าข่าวสารอปรามปีแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่ หรือ มีหรือด้วยครับตัวนี้ แล้วหรือไม่มีปีไม่มีขลุ่ย ก็ใส่เข้ามาเฉยๆครับถามว่าไม่ใส่มาได้ไหม ก็ได้ครับ แต่ก็ใส่มาเถอะเพราะว่าเขามี ปุจฉิถาม มันก็ต้องหรืออยู่แล้วตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายศาสนานว่าข่าวสารอปรังปีแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่หรือ ติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสู่กราบทูลแล้ว นี่ครับแบบเดิมประโยคแบบเดิมนะฮะ สังเกตดูข้างหน้าถามว่าข่าวสารมีอยู่หรือข้างหลังอัตถิเทวะเพราะฉะนั้น เวลาขึ้น เราขึ้นประโยคหน้ามาเลยครับเนี่ยเอาตัวเนี้ยครับ อาจจะวงกลมอาจจะขีดยิงลูกศรลงมา คือทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องขีดแล้วก็ยิงลูกศรลงมาครับ
ใช้ GPS
ทำไม เพราะอะไรเพราะว่า นะครับนี่ผมทำเครื่องหมายเอาไว้นะนี่ ขีดชึกชึก ขีดเยอะเดี๋ยวมันจะเลอะก็มาขีดจึกจึกนั่นหมายความว่าเนี่ยอปรังปีศาสนังเนี่ยมันขึ้นมาแต่ก็ต้องเขียนเพราะว่าถ้าไม่เขียนก็ไม่เข้าใจอีก นะก็จะรู้เข้าใจยากอีกนะพูดให้ฟังมันก็ยังยากนะ ก็เอาคำว่าอปรังปีศาสนังเนี่ยลงมาที่อัตถิเทวะเลยครับใส่ลูกศรยิงลงมา อันว่าข่าวสารอปรังปีแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่ สังฆรัตนังทับศัพท์ไป แปลว่าอะไรครับ อันว่า รัตนะคือพระสงฆ์ หรือ อันว่าสังฆรัตนะโอ้อันนี้นี่จ้าบกว่า ก็บอกว่าทับศัพท์ไงครับทับศัพท์ก็คือคำเดิมนะ อันว่าสังฆรัตนะอันว่ารัตนะคือพระสงฆ์นี่ยังต้องเขียนอยู่นะเพราะว่าไม่รู้จะแปลว่ายังไงเนี่ย คือพระสงฆ์ แต่ถ้าอันว่าสังฆรัตนะจบเลยไม่ต้องเขียนเลยครับ อันว่าสังฆรัตนะอุปนังเกิดขึ้นแล้วอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาเอาอีกแล้วสุตวาปีฟังแล้วตังวจนะสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้นวีตินาเมตวามาอีกแล้วครับ ก็ขึ้นอะไรครับกาลังยังการวีตินาเมตวาให้น้อมลงไปวิเศษแล้ววาเรสิ้นวาระทั้งหลายตโยสามตเทวะ รอบไหนแล้วก็ไม่รู้นะ อย่างนั้นนั่นเที่ยว ตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเที่ยวประโยคนี้มารูปแบบเดิมไปแล้วสังเคปเทนะครับ ปเทครั้นเมื่อบทอิติว่าสังโฆอันว่า พระสงฆ์อุปโนเกิดขึ้น จตุถาวาเรก่อนนะแปลก่อนเลยครับศัพท์นี้เจอตรงไหนก็แปลก่อนนะจตุถาวาเรในวาระที่สี่ปเทครั้นเมื่อบทอิติว่าสังโฆอันว่าพระสงฆ์อิติดังนี้ วานิชเกหิอันพ่อค้าทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้ว มารูปแบบเดิมครับ วัตวาตรัสแล้วมันเป็นประโยควุตเตมันไม่ได้จบประโยคไงครับมันเป็นประโยคแทรกประโยครถไฟ นี่มันแทรกเข้ามาแล้วก็แทรกแต่ประโยคหน้ามันไม่ได้จบนะมันแทรกขึ้นมาเฉยๆก็มาที่วัตวาและวัตวาตรัสแล้วอิติว่า อาหางันว่าเรานี่มิมิขึ้นอาหังมานะ ธรรมิย่อมให้สตาสสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์โวแก่ท่านทั้งหลายอิทะปิขึ้นมาเหมือนเดิมครับโยกอะไรมาครับ ปะเท ในเพราะบทแม้นี้อิติดังนี้เสร็จแล้วพออิติแล้วกิริยาในระหว่างตัวต่อไปคือโอโลเกตวานะครับโอโลเกตวาก็เคยแปลมาบ่อยแล้ว แปลดูแล้วอมัจจาศาสสังแยกศัพท์ให้ดี สาสะแปลว่าพันอมัจจาแปลว่าอมาตก็แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ซึ่งพันแห่งอมาตนะครับซึ่งพันแห่งอมาตเสร็จแล้วนะครับ ปุชินะครับปุชิตรัสถามแล้วอิติว่า ตอนนี้ สังเกตดูนะ สังเกตดูนะครับตอนนี้นี่ตัวละครมันเปลี่ยนแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้พูดกับใครครับ พ่อค้าพอพูดกับพ่อค้าเสร็จตอนนี้พระราชาหันไปหาใครครับ นั่นแสดงว่า เนื้อหาของบทมันเริ่มเปลี่ยนนะ ตอนนี้คู่สนทนาต้องเป็นพระราชากับอำมาตย์นะครับจากตั้งแต่ประโยคนี้เป็นต้นไป พ่อค้านั้นหมดบทบาทแล้วไม่มีบทบาทแล้วหมดไปแล้วต่อไปนี้เป็นบทบาทของอำมาตย์กับพระราชาฉะนั้นประธาน ฉะนั้นในตัวละครที่คุยกันก็คือพระราชากับอำมาตย์จะต้องเป็นผู้คุยกัน ปุจฉิตาถามแล้วอิติว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกริสถะนี่สัสถะแปลว่าอะไร แปลว่าจากครับจากกระทำกิง อย่างไร จะกระทำยังไงถามว่า เธอจะพวกเธอจะทำยังไง นะจะทำกินอย่างไร ทำไมต้องแปลว่าอย่างไร ถ้าไม่แปลว่าอย่างไรมันก็ไม่รู้เรื่องกินจักกระทำกริสถะจักกระทำกินทำไม ไม่รู้เรื่อง กินซึ่งอะไร พอได้ครับกินซึ่งอะไรแปลได้นะครับกินอย่างไรแปลได้กินทำไมแปลได้คือมันแปลได้หมดแต่มันไม่รู้เรื่อง เราก็เลยเลือกเอาคำที่มันรู้เรื่อง มันก็ ขับ เน้นปุ๊บ อิติดังนี้ นี่ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนเสิร์ฟซึ่งมันไม่ใช่พ่อค้าแล้ว หันหน้าไปพูดกับใครพูดกับอมาตย์เพราะฉะนั้นตัวละครต่อไปก็คือนี่ครับนี่เริ่มเปลี่ยนแล้ว อมัจจาอมัจจาตั้งพันคนเนี่ยจะขึ้นอาหะได้ไหม ไม่ได้มันต้องเป็น ต้องเป็นอาหังสุเพราะตั้ง 1,000 คนเนี่ยมาก็ตั้ง 1,000 มาอาหะก็ โดนมะเงกสิครับ อมัจจารว่ามาทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า เทวะอย่าไปทเวนะดูจุดข้างล่างให้ดีเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพตุมเหียนว่าท่านทั้งหลายการิสตาจากระทำกิ่งก็เหมือนเดิมนะครับอย่างไร อิติดังนี้จะกระทำอย่างไรอิติดังนี้ ก็คุยกันและอมาตย์เรื่องของอมาตย์กับพระราชาแล้วครับ ราชาอันว่าพระราชา ไม่รู้จบไหนนะประโยคนี้ราชาอันว่าพระราชาจบตรงไหนครับเข้าเลขใน ปปชิสามีติเลยครับนี่จบนี่เลยครับจบปปชิสามีติยาวนะครับประโยคนี้สองแถว แล้วก็ประธานไม่มี แล้วก็ต้องขึ้นมาครับราชากิริยาไม่มีตัวเปิดก็ขึ้นลายมาครับ ฮะ อาหะครับ จะอาหังโสได้ไงพระราชามีองค์เดียว โอ้ยฟ้าเอ้ย กินน้ำดีกว่า <laughs> กระอักกระอ่วนเป็นฟ้า อาหะ ตรัสแล้วอิติว่า ระวังให้ดีนะครับประโยคนี้ เลขในซ้อนเลขในถ้าเป็นหนังก็แผนซ้อนแผน เพราะอะไรนะครับลองดูถ้าเราไล่นะครับ ปังเข้าไปเลขใน นะครับ พอกะจะหาอิติจบอิติสักหน่อยเจออะไรอ้าวเลขในซ้อนนี่ไงครับ นี่เจอเลขในซ้อนเนี่ย เลขในซ้อนคืออะไร
เลขในที่มันซ้อนกัน
คือเลขในที่มันซ้อนกัน เก่งนะ ใครก็ตอบได้ <laughs> คือเลขในที่มันซ้อนกันคือเลขใน ที่มันมีปีกข้างเดียวเนี่ย และหลักของเลขในซ้อนคืออะไร เวลาหาตัวจบอิติเนี่ยอิติที่จะเห็นต่อไปต้องเป็นอิติของ
ตัวซ้อนข้างใน
ตัวซ้อนข้างในไม่ใช่ของตัวใหญ่นี่นะ นั้นพอเราไล่อิติไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องพยายามทำความเข้าใจนะ ไล่ไปเรื่อยๆปึ้งบึ้งบึ้งบึ้งมาจบเอาเห็นโนติมันท่าจะใช่ แล้วมันก็ใช่ครับนี่คืออิติ คำถามคือว่าอิติตัวนี้มันเข้ามาจากไหน
เข้ามาจากเลขมันซ้อน
มันเข้ามาจากไหน เลขในซ้อน แล้วเลขในซ้อนมันอยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ข้างใน
เลขในซ้อนมาอยู่ตรงไหน
ใหญ่ เลขในอยู่ข้างในของเลขในใหญ่
นี่ ดูบาลีแล้วตอบบาลีมา ไม่ใช่สักแต่ว่าตอบไป นี่ดูบาลีนี่มันเข้ามาตรงนี้ก็บอกว่ามันเข้ามาตั้งแต่พุทโธครับ
ที่ตรงไหน
บ่เห็นจะใดนะ <laughs> มันเข้ามาตั้งแต่พุทโธเนี่ยนั่นแสดงว่า อาหังเนี่ย กิริยาคุมภาคของอาหังคืออะไร
ตาตาเว้ย เว้ย สันติ สันติเก สันติเกสันติเกเว้ย
กิริยาคุมภาคของอาหังตัวนี้คือตัวไหน
ตัวสุดท้าย สันเกสันเก เว้ยสันเกมาแล้ว ตื้อเลย
นะตัวไหนครับ
เฮ้ย
อาหังหลักของอาหังมันต้องลงท้ายด้วย
มี
มี แล้วทีนี้ พอเราไล่ประโยคตรงนี้มันแยกกันนะฮะถ้าในหนังสือ มันติดกันก็จับมันแยกหน่อย ทีนี้ พออาหังมาเนี่ยมาเจอเลขในซ้อนใช่ไหม พอเจอเลขในซ้อนแสดงว่าจากนี้ถึงนี่มันเป็นของเลขใน
สอง
ซ้อน มันก็ไม่เกี่ยวเลขในใหญ่ นั่นศัพท์ต่อไปคือสุตวาเราก็หาไปสิครับ แล้วนี่อะไร เครื่องหมายจบประโยคในเลขใน
เก้า
นั่นแสดงว่าประโยคนี้มันมีอยู่แค่นี้ผมถามว่า กิริยาคุมภาคของอาหังคือตัวไหน
อ๋อ นี่ลูกนี่เหรอ มีวัดตินิวมีวัดติสามิ
เอาหลักอะไรมาจับ
อาหารมี มีกาหาง
<laughs> เอาหลักอะไรมาจับ
มีกาหางพอมีขึ้นหาง
นี่ แล้วเมื่อกี้ทำไมหาไม่เจอ
ไม่ได้ดูครับ
<laughs> เพราะไม่เข้าใจประโยค เพราะคิดว่า พุทโธปโนเนี่ยมันเป็นของอาหังอยู่ เพราะเราไม่เข้าใจประโยคว่า พุทโธปโนเลขในซ้อนเนี่ย เลขในซ้อนเนี่ย มันซ้อนเข้ามา แล้วมันต้องเป็นอาหังต้องเกี่ยวกับอาหังมันไม่ได้เกี่ยวมันซ้อนก็คือส่วนหนึ่งต่างหากถ้าเรารู้จัก จำกัดขอบเขตของมันปังปังเท่านี้โอเคครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้นี่ มีตัวนี้คือกิริยาคุมภาคของอาหาร เวลาแปลมันก็ง่ายแล้วครับเพราะเรารู้จักกำหนดประโยคของมันมันก็ง่ายขึ้น พอมาประโยคหลังสาธารังอุทิสะคันตวาตาสะสันติเกปปจิสามิอย่างนี้ก็คือสองประโยคแต่เวลาแปลครับเรามาดู ราชาว่าพระราชาอาหาตรัสแล้วอิติว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายอาหังอันว่า เรา ทีนี้ มันต้องเปิดครับเลขในซ้อนเนี่ยเห็นอิติอยู่ตรงนี้ไอตัวหลังนี่แหละ สุตวานี่แหละครับแปลว่าอะไร
ฟังแล้ว
ฟังแล้วแล้วก็เป็นตัวเปิดเลขในด้วยฟังแล้วอิติ
ว่า
ว่านะครับฟังแล้วอิติว่าดูว่าผมอธิบายไว้ยังไง นี่ผมอุตส่าห์ขีดไว้เลยนะครับเนี่ย พุทโธเห็นไหมเข้ามานี่อิตินี่ ลูกศรชี้เลยนะไม่ธรรมดานะ นี่ถ้าเขียนไว้ก่อนเนี่ยจะรู้เลย เนี่ยอิติเนี่ยมันเข้าตรงนี้นะแล้วสุตวาเป็นตัวเปิดทำไมนะ ทำไมถึงเป็นคนซื่อขนาดนี้ อ่ะ ไม่ต้องต่อนะซื่ออย่างเดียวพอละ สุตวาฟังแล้วอิติว่าพอเข้าไปในเลขในดูนะมันมีเครื่องหมายจบประโยคอยู่นี่อย่าไปสับสน พุทโธนะพุทธเจ้าอุปันโนเกิดขึ้นแล้ว ธัมโมนะพระธรรมอุปันโนเกิดขึ้นแล้วนะไม่รู้ว่าจำได้หรือยังนะอุปันโนเนี่ยสังโฆนะพระสงฆ์อุปันโนเกิดขึ้นแล้วอิติ ดังนี้ แล้วพอจบดังนี้ปั๊บมันก็เหลืออยู่แค่สามตัวนะ นิวัตติสามิ นิวัตก็คือกลับสสามิจักแล้วเอานะตัวนี้มาแปลผสม นะนิวัตติสามิแปลว่า จักไม่กลับนะครับจักต้องจักจักไม่กลับปุณะอี ยังไม่จบเลยใน ต่อไปอีกครับไม่มีประธานประโยคนี้ต้องไปหากิริยาคุมภาคกิริยาคุมภาคอยู่ไหนอยู่สุดท้าย พออยู่สุดท้ายก็เห็นแล้วมันลงท้ายด้วยอะไรครับ มีเห็นมิก็ขึ้นอาหังมาครับ เห็นมิขึ้นอาหังมานี่ผมบทสาเขียนนะเห็นไหม นี่ขีด มิเนี่ยอาหัง อันว่า เรา คันตวา ไปแล้วอุทิศะเจาะจงสถารังซึ่งพระศาสดาอุทิศะภาษาไทยคืออุทิศ
ดร.อุทิศ
ซึ่งตัวนี้นี่ อุทิศะตัวนี้เราจะแปลอุทิศแล้วซึ่งพระศาสดาไปแล้วก็ได้นี่คือตวาปัจจัยแต่ว่าเขาไม่แปลออกแล้วพอไม่แปลออกแล้วปั๊บมันก็ต้องข้ามไปหาตัวต่อไป นะเป็นหนึ่งในจำนวนของตวาปัจจัยนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยปรากฏมีให้ใช้มาเมื่อไหร่ก็โดนข้ามทุกทีเป็นตวาปัจจัยที่ถูกมองข้าม ไปเอาตัวอื่นนะคันตวา ไปแล้วทิสะเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาปปชิสามิจากบวชสันติเกในสำนัก ใคร
สำนัก
สำนักใครของพระศาสดาของมันต้องเป็น สัตถุนะครับของพระศาสดาตัสสะนั้นหนังสืออาจจะแปลว่าพระองค์นั้นนี่ผมขึ้นสัตถุมาเลยนะเห็นไหมนี่ตัวไหนขึ้นตรงไหนผมขึ้นมาตรงเพราะฉะนั้นรูปไหนที่ยังเป็นคนซื้อแบบไม่ได้เขียนตามเนี่ย มันก็ควรจะปรับปรุงตัวเองได้แล้วนะดูตามนี้ผมเอามาประกอบให้เห็นว่ามันขึ้นอะไรตรงไหนมาบ้างจะได้รู้จะได้ชัดเจนนะครับก็ขึ้นมาให้มันถูกต้องให้มันตรงประเด็น นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเรียกมาแปลให้ฟังตอนเช้าถ้าหากว่ามีเวลาผมก็จะได้อธิบายต่อตอนบ่าย เช้าต่อ นะครับก็เร่งมือแปลให้เข้าใจนะครับ